สถานการณ์ของงานเก็บเบอร์รี่ป่าในฟินแลนด์และสวีเดนในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบห้า นี้นั้นนะคะ จากการที่เรานั้นได้นำเสนออย่างต่อเนื่อง ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงแก้ไขกฎระเบียบข้อบังคับใหม่ ในส่วนของฟินแลนด์นั้นนะคะ ทางการฟินก็ได้ออกมาประกาศใช้กฎระเบียบข้อบังคับใหม่ โดยที่แรงงานไทยที่จะเดินทางมาทำงานเก็บเบอร์รี่ป่าในฟินแลนด์ เริ่มตั้งแต่ฤดูกาลปี สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นต้นไปสำหรับพี่น้องแรงงานไทยนั้นนะคะ จะต้องใช้วีซ่าการทำงานตามฤดูกาลเพียงเท่านั้นค่ะ ซึ่งก็มีผลบังคับใช้มาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมา ซึ่งวีซ่าการทำงานตามฤดูกาลนั้นก็จะเป็นคนละส่วนกันกับวีซ่าเยี่ยมเยือนนะคะ ซึ่งพี่น้องคนไทยเราหลายท่าน ก็อาจจะใช้วีซ่าเยี่ยมเยือนเพื่อที่จะเดินทางมาฟินแลนด์ และเก็บผลไม้ป่าค่ะ ทางด้านของสวีเดนนั้นนะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของสวีเดนก็ได้ออกมาประกาศว่า มีแรงงานไทยเพียง แปดสิบเก้า คนเท่านั้นนะคะ ที่ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของสวีเดน สามารถอนุญาตให้เดินทางเข้ามาทำงานเก็บเบอร์รี่ป่าในฤดูกาลปีนี้ค่ะ และใบสมัครของแรงงานไทยอีก สองพัน กว่าคนนั้นนะคะ ก็ได้ถูกทางการสวีเดนนั้นปฏิเสธไปค่ะ ซึ่งการปฏิเสธของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของสวีเดนนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้ให้เหตุผลโดยที่ระบุว่า อุตสาหกรรมการเก็บเบอร์รี่ป่าในสวีเดนนั้นมีปัญหาหลายประการที่สะสมมานาน โดยที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเอารัดเอาเปรียบ ปัญหาเรื่องชั่วโมงการทำงาน แล้วก็ปัญหาอื่นๆที่จำเป็นจะต้องได้รับการแก้ไข ด้วยเหตุนี้คณะกรรมการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของสวีเดนจึงตัดสินใจปฏิเสธใบสมัครของแรงงานไทยส่วนใหญ่สำหรับฤดูกาลปีนี้ และนี่ก็คือคำกล่าวของหัวหน้าฝ่ายสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของสวีเดนค่ะ โดยที่ในขณะนี้นั้นนะคะ ทางการสวีเดนก็กำลังวางแผนที่จะทำกฎหมายฉบับใหม่ ซึ่งก็เป็นกฎหมายการทำงานตามฤดูกาลที่เกี่ยวข้องกับการจ้างงาน เพื่อที่จะใช้กับแรงงานเก็บเบอร์รี่ป่า และเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขานั้นจะได้รับการปฏิบัติอย่างยุติธรรมภายใต้กฎหมายของสวีเดนค่ะ แต่ถึงแม้ว่าทางการสวีเดนกำลังจะใช้กฎหมายฉบับใหม่กับแรงงานที่จะมาทำงานเก็บเบอร์รี่ป่า เจ้าหน้าที่ของสวีเดนก็ยังได้กล่าวอีกนะคะว่า ทางการสวีเดนนั้นก็ยังคงมีข้อกังวลใจบางประการนะคะ เกี่ยวกับการแสวงหาประโยชน์ที่อาจจะเกิดขึ้น รวมถึงปัญหาเกี่ยวกับค่าจ้าง สภาพการทำงาน และการมีส่วนร่วมของบริษัทตัวแทนในไทย โดยที่กฎระเบียบใหม่ของทางสวีเดนนั้นนะคะ ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของสวีเดนก็ได้ระบุไว้ว่า แรงงานไทยที่จะเดินทางมาทำงานเก็บเบอร์รี่ป่าในสวีเดนในฤดูกาลปีต่อๆไปนั้น อาจจะต้องผ่านการจ้างงานโดยตรงกับบริษัทนายจ้างในสวีเดน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าจะไม่มีการรับคนงานผ่านบริษัทตัวแทนในไทยค่ะ ซึ่งการเริ่มรับคนงานโดยตรงจากบริษัทนายจ้างในสวีเดนนั้น ก็คาดการณ์ว่าจะเริ่มดำเนินการในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป ถึงแม้ว่าในสวีเดนนั้นจะมีปัญหาหลายประการนะคะ เกี่ยวกับงานเก็บเบอร์รี่ป่า และแรงงานไทยบางส่วนนั้นก็ได้รายงานว่าพวกเขานั้นไม่ได้รับความเป็นธรรมจากงานนี้ แต่ก็ยังมีพี่น้องแรงงานไทยอีกหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่สามารถสร้างรายได้จากงานนี้ได้มากพอสมควรในแต่ละฤดูกาลค่ะ อย่างไรแล้วนั้นนะคะ ก็หวังว่าทุกฝ่ายนั้นจะหาทางออกร่วมกันเพื่อให้บรรลุผลไปได้ด้วยดี เพื่อที่พี่น้องแรงงานไทยเราคนที่ต้องการจะเดินทางมาทำงานเก็บเบอร์รี่ป่าในสวีเดน สามารถที่จะเดินทางเข้ามาทำงานนี้ในสวีเดนได้ และแม้ว่างานเก็บเบอร์รี่ป่านั้นเป็นการทำงานในระยะเวลาสั้นๆ ในช่วงฤดูร้อนของฟินแลนด์และสวีเดน แต่งานเก็บเบอร์รี่ป่านี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความหวังของพี่น้องแรงงานไทยจำนวนมาก ที่ต้องการเดินทางมาหารายได้เพื่อจุนเจือครอบครัว เราขอเป็นกำลังใจให้นะคะทั้งพี่น้องแรงงานไทยในสวีเดน รวมไปถึงในฟินแลนด์ด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้พี่น้องแรงงานไทยเราศึกษาข้อมูลรายละเอียดข้อเท็จจริงต่างๆ ของงานนี้กันให้ดีๆ ก่อนตัดสินใจมาที่นี่กันนะคะ ถ้ามีข้อมูลอัปเดตอย่างไรเกี่ยวกับงานเก็บเบอร์รี่ป่าทั้งในฟินแลนด์และสวีเดน ทางเราก็จะนำมาบอกเล่าให้กับพี่น้องแรงงานไทยทุกท่านได้ทราบกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เหนื่อยหน่อยนะคนดี รับหน้าที่ยิ่งใหญ่ แบกครอบครัวไว้ ชูให้พ้นความจน นานวันไม่เคยท้อ เกินรอไม่เคยบ่น ทนอีกไม่กี่ฝน เราคงได้ มีกิน ที่ผ่านมานั้น คืนวันแสนอบอุ่น